ภาษาอังกฤษเวลาเราพูดคำว่าทิปนะครับ ซึ่งเที่ยวทิปนะครับมีแฟนทิปอะไรก็ตามเนี่ย เราสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ง่ายๆแบบนี้ครับ ในการพูดภาษาอังกฤษจากความรู้สึก คือพูดเรื่องอะไรก็ได้ การพูดภาษาอังกฤษจากความรู้สึกจะแตกต่างจากการพูดทั่วๆไป คือการพูดทั่วๆไปที่คนไทยเป็นจะชอบคิดภาษาไทยมาแถวหนึ่งแล้วแปลเป็นตัวต่อตัวนะครับ หรือว่าเราไปก๊อปจากประโยคมาพูด แต่จริงๆแล้วตัวตนแต่ละคนจะมีการพูดภาษาอังกฤษแต่ละคนที่แตกต่างกันออกไปอ่ะสมมติเราบอกว่าเราอยากพูดคำว่าเที่ยวทิพย์นะครับเที่ยวผมบอกผมบอกกันนะว่าการพูดภาษาอังกฤษจากความรู้สึกไม่ได้แปลว่าต้องพูดตามนี้เป๊ะ ถึงเวลาคุณอาจจะพูดอีกแบบหนึ่งก็ได้ ตามความรู้สึกของคุณตามเวลานะครับ เช่น คุณว่าคุณอยากจะบอกว่าคุณอยากจะไปเที่ยว ที่ไหนสักที่หนึ่งแต่ว่าคงได้แค่เที่ยวทิพย์นะครับ เช่น เราก็ต้องพูดมาตามตัวใช่ไหมฮะแต่พูดไงก็ได้ครับเชียงใหม่ภูเก็ต I want to go there but um, you know COVID nineteen so just imagine it's not real impossible เอาใหม่ก็ได้พูดบอกว่า uh, it's not easy if I want to go to Chiang Mai Phuket if I want to travel many places because of COVID nineteen so I can't travel I can travel in my dream เห็นไหมอย่างนี้ก็ได้ บอกว่าอยากมีแฟนแต่ว่าเป็นแฟนทิพย์ Oh I want to have a boyfriend จะ girlfriend ก็ได้นะ I want to have a boyfriend but um yeah I can see him you know when I dream only เห็นไหมการพูดภาษาอังกฤษจากความรู้สึกคำว่าทิปเนี่ยจริงๆแล้วมันแปลว่า not real impossible อยู่ในความคิดนะครับฉะนั้นภาษาอังกฤษ การพูดภาษาอังกฤษจากความรู้สึกที่ผมสอนเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่สามารถพูดได้หลากหลาย ไม่ได้จำกัดแบบนะครับ ถ้าคนไหนชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ